ครับ
อ่ะไปดูทางฝั่งของฝั่งซาอุดิอาระเบียบ้างดีกว่า
อืม
นะคะก็อัลฮิลาล
อัลฮิลาล
ต้องต้องทำเสียงคุณคุณซีนไหมอัลฮิลาล
อืม ช่วงนี้เจอกันอาทิตย์ละครั้งโอ้โหเจอแล้วน้ำไฟน้ำไหลไฟหลับเลยอะ ทุกวันเสาร์อ่ะอืม
เอออ่ะก็ในฝั่งของลีกซาอุดิอาระเบียนะคะก็แน่นอนค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวอัลฮิลาลกับทางด้านของโอซิมเฮน
อืม
นะคะเมื่อวานเนี่ยเพิ่งพูดไปขำๆว่าเนี่ยตอนมีข่าวกับโอซิมเฮนน่ะแฟนลิเวอร์พูลที่แบบอยากปล่อยนูนเยสก็ใจไม่ดีไง
ครับ
ก็อย่างคือถ้าเขาโอซิมเฮนเขาตกลงแล้วนูนเยสฉันละอะไรอย่างนี้เออแบบแต่อันนี้อันนี้แซวกันเล่นนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของวิกเตอร์โอซิมเฮนเองก็บอกว่าไม่ไปนะ
ใช่ไม่ไปฮะ
ไม่ไปค่ะแต่ทีนี้มันมีสื่ออิตาลีอย่างฟุตแมร์คาโต้เนี่ยรายงานว่าพอไม่ได้น่าจะไม่ได้โอซิมเฮนเนี่ยก็กลายเป็นดาร์วินนูนเยสเนี่ยแหละที่เป็นเป้าหมายใหม่ของอัลฮิลาลนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวกับโอซิมเฮนไปนะคะแล้วโอซิมเฮนก็บอกว่าไม่ได้สนใจที่จะย้ายไปเล่นในตะวันออกกลางส่วนนูนเยสเนี่ยดูท่าว่าจะไม่ได้ปิดโอกาสที่จะย้ายไปร่วมทีมอันนี้คือการรายงานของฟุตแมร์คาโต้นะแล้วแล้วก็เขาก็บอกต่อว่าอัลฮิลาลเนี่ยมีการติดต่อกับเอเจนต์ของนูนเยสในเบื้องต้นไปแล้วถึงแม้ว่าจะยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการนะคะซึ่ง
อืม
ถ้าแบบ ทักไปแล้วมีการตอบกลับมาเนี่ยทางสโมสรก็พร้อมที่จะคุยกับลิเวอร์พูลทันที
อืม
ถ้านักเตะไฟเขียวส่วนสถานการณ์ของนูนเยสเนี่ยใน ในลิเวอร์พูลก็อย่างที่เห็นนะมันไม่แน่นอนแล้วดูวี่แววว่าถ้าจะ เป็นเปอร์เซ็นต์น่ะนี่นะว่ามีสามสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบออกอ่ะ เออนะ
ก็ขายเพื่อระดมทุนไปซื้อเวียด
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวต้องดูแล้วกันว่าทิศทางของข่าวนี้จากทีมของซาอุดิอาระเบียกับนูนเยสจะเป็นอย่างไรนะคะก็มี มีโหแต่คอร์สออฟไซด์นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวลือนะคะ
น่ะคิมมินแจ
ที่บอกว่าลิเวอร์พูลจะไปล่าตัวคิมมินแจอันนี้นี่นะว่า ไม่ไม่น่าจะจริงน่าจะเป็นข่าวลือมากกว่านะก็มันมีข่าวว่าไบเยิร์นก็พร้อมปล่อยมินแจออกจากทีมโหก็หลังๆก็ไม่ได้เลยนะ
อืม ครับ โอ้โห แต่คุณเชื่อไหมว่าผมเห็นภาพเขาเล่นพรีเมียร์ลีกน่าจะรอดนะ
อืมอืม
เพราะว่าเป็นร่างกายแข็งแรง monster
แต่เออตัวใหญ่ใช่
แต่กับบาเยิร์นน่ะโอ้โหมันต้องใช้เทคนิคสูงทรงแล้วเขาเสียผู้เสียคนนะ
อืม เออใช่จริง
แต่นาโปลีนะคุณอย่าลืมนะนี่คือหนึ่งในขุนพลที่พานาโปลีคว้าแชมป์
อืม
เซเรียอาเลยนะ
ค่ะ
ถ้าคู่กับฟานไดนะผมการันตีเลยเกิด
เออนะเออพอโห
เกิดแน่
โหปักโหฟานไดกับคิมมินแจนี่คือตัวใหญ่ทั้งคู่เลยนะ
ชนให้อย่างเงี้ย เออ ใช่ชนให้แบบอะไรแบบนี้
เอออ่ะถ้าพูดถึงฟานไดมีข่าวฟานไดหน่อยนะคะก็เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่เคยมีแผนที่จะกลับไปแขวนสตั๊ดในลีกบ้านเกิดนะ
อืม
ภูมิใจกับเส้นทางในการเป็นนักเตะต่างที่ต่างประเทศแบบนี้นะคะเขาเอออย่างฟานไดก็เคยเล่นอยู่กับวิลเลียมทเวนนะแล้วก็มีโกรนิงเกนใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ของโกรนิงเกนก่อนที่จะไปแจ้งเกิดกับกลาสโกเซลติกซาแธมป์ตันแล้วก็เนี่ยกับลิเวอร์พูลนะคะซึ่งฟานไดเองให้สัมภาษณ์เขาบอกเขาไม่ได้มีไอเดียที่จะกลับไปแขวนสตั๊ดในบ้านเกิดในช่วงของแบบช่วงท้ายของอาชีพนะคะไม่เคยคิดจริงๆผมแสดงออกอย่างชัดเจนในเรื่องนี้นะคะแล้วก็จะไม่กลับไปที่เนเธอร์แลนด์อย่างแน่นอนนะคะผมเริ่มต้นที่นี่และนี่เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผมแต่ผมชัดเจนว่าไม่ได้อยากกลับไปเล่นใน
อืม
บ้านเกิดนะคะผมภูมิใจในอาชีพของผมมาตลอดแล้วก็คิดว่าการกลับไปเล่นแบบแขวนสตั๊ดในลีกบ้านเกิดเนี่ยไม่ใช่ไอเดียไม่ใช่ความคิดของผมอย่างแน่นอนโอ้โหชัดเจน
อืม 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 แฟนรายการสปอร์ตเขาดูบุนเดสลีกาเยอะ หลายคนเนี่ยติดภาพเลยบอกคิมมินแจอย่ามาอย่ามาเลยนะ
หัวเราะเลยนะ หัวเราะเลย
แต่ว่านักบอลต่างลีกเวลาเล่น ในบางทีเล่นบุนเดสไม่ดีไปเล่นในพรีเมียร์ลีกดีเล่นในพรีเมียร์ลีกไม่ดีไปแกล้งเกิดเกาโชเยอะนะครับ
อืม ค่ะใช่
คุณดูสกอตแม็กโทมิเน่สิครับนะฮะไปคว้าแชมป์เลยอะฮะ
จ้ะ ลูกเออลูกชายคุณป๊อปลูกชายคุณป๊อป
นี่ทุกวันนี้เนี่ยแอดมินปลอมเงียบไปแล้วนะ
เออ <laughs> ลูกชายคุณป๊อป
ด่านักบอลด่าลูกชายผมไล่บอลบลูทูธไปไง
แม็กโท เออเป็นไง
โธ่นักเตะ เอ็ม วี พี เกาโชเซเรียอา
<laughs> จ้า